ตัง อะไร ฮะนั่งยิ้มหวานเหรอ ตังนั่งยิ้มหวานครับ น้องหมามีตัง มีตังเอ้ยมีตัง
เราก็ซื้อผ้าไปตั้ง
มีตัง
ซื้อสีน้ำเงิน
มีตัง
มีเหรอ มีป่ะ
วันนี้กินอะไรวันนี้
มีแต่มันแถมน็อตด้วย
กินไส้ไก่ไส้เป็ดแล้ววันนี้
แต่ก่อนมันของค่ายสีน้ำเงินแถมน็อตมาด้วย
ฮะ วันนี้กินข้าวกับอะไรครับ
ที่เราแมคโครมีแต่สี
ฮะ กินข้าวกับอะไรครับ กินข้าวกับอะไรครับ
คิดว่าแต่ก่อนมันมีสีน้ำเงินสองข้างมันพังไปไง
ฮะ กินข้าวอะไรครับ
ถ้ามันแถมไม้มาจะเป็นสีน้ำเงิน
ปิ๊บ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  <laughs> ยิ้มหน่อยสิครับยิ้มหวานหน่อยสิครับ มีตังยิ้มหวานหน่อยสิครับ หมามีตังยิ้มหวานยิ้มสวยด้วย
เนี่ย เอาขยะไปทิ้งด้วย